ดูเรื่องของไกด์สาวออกมาร้องกับทางเพจสายไหมต้องรอดเขาบอกว่าเขาเรียกแท็กซี่ออกมาจากบาร์แถวๆย่านสุขุมวิท สิบเอ็ด ให้มาส่งที่สุขุมวิท แปดสิบเอ็ด
อืม
แต่ทีเนี้ยไอ้จังหวะที่ขึ้นรถมาเนี่ยนะคะไม่รู้สึกเนื้อไม่รู้สึกตัวเลยไม่รู้โดนตัวไหนหรือเปล่าเขาสงสัยแล้วร่างกายมันก็เปื้อนเปื้อนนะคะแล้วก็ถูกทำร้ายร่างกายเขาก็สงสัยว่าตัวเขาเองเขาโดนข่มขืนหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อ ฮะ อืมอืมอืม
เออนะคะแล้วก็ทรัพย์สินมันหายไป เนี่ยเป็นสภาพของผู้หญิงคนหนึ่งอายุ สี่สิบเจ็ด ปีละมีอาชีพเป็นไกด์อิสระไปปาร์ตี้สังสรรค์มาตื่นมาอีกทีเพราะว่าตัวเองเนี่ยเฮ้ยฉันมานอนอยู่ที่ริมถนนได้ยังไงอะแล้วใบหน้าเนี่ยทำไมทำไมมันมีรอยปูดบวมล่ะ
เออ
แบบเป็นช้ำด้วยนะช้ำเขียวด้วยทรัพย์สินทั้งเงินทั้งทองโทรศัพท์มือถือราคากว่า
อา ครับ
สี่หมื่น เนี่ยมันหายเกลี้ยงเลยสิ่งที่อยู่ในภาพก็คือฉันจำได้ว่าภาพสุดท้ายฉันอยู่บนรถแท็กซี่ปักใจเชื่อว่าแน่ๆเลยโชเฟอร์แท็กซี่วางยาฉันแน่ๆ
เธอเล่าแบบนี้นะคุณผู้ชมบอก ยี่สิบหก ธันวาออกไปดื่มกับเพื่อนที่ซอยนานานะแล้วก็ดื่มเป็นเบียร์ขวดเล็กไปไปนั่งเป็นบาร์เล็กๆนะคุณผู้ชมในซอยน่ะนึกภาพออกกันใช่ไหมนะก็ดื่มเป็นเบียร์ขวดเล็กไปประมาณ ห้าถึงหก ขวด เราลองอ่าขวดเล็กนะแต่ว่า ห้าหก ขวด
ก็เยอะอยู่นะ
ก็เยอะอยู่นะใช่ไหมจนร้านปิดประมาณตีสามขากลับเนี่ยจำได้ว่าโบกเรียกแท็กซี่คันหนึ่งขึ้นไปนั่งได้ไม่ถึงนาทีก็หมดสติไปรู้ตัวอีกทีอยู่ข้างถนนน่ะวินจักรยานยนต์มาปลุกแล้วก็จำอะไรไม่ได้นะแล้วก็ขอให้วินเนี่ยไปส่งที่พักนะซึ่งห่างจากจุดที่พบตัวไปประมาณเจ็ดร้อยเมตรเท่านั้นตื่นขึ้นมาอีกครั้งตอนสี่โมงเย็น
อืมใช่
คือตัวเองก็ยังมึนๆอยู่นะพยายามไล่เรียงเหตุการณ์แล้วเธอก็บอกแปลกใจเหมือนกันที่จำเหตุการณ์หลังจากขึ้นรถแท็กซี่ไปแล้วแป๊บเดียวเนี่ยคือเหมือนภาพมันตัดไปเลยจำอะไรไม่ได้เลยยืนยันว่าวันนั้นก็ไม่ได้ดื่มหนักนะเออสำรวจร่างกายก็ไม่ได้เจอว่ามีร่องรอยการถูกละเมิดทางเพศแต่อย่างใดก็เลยคาดว่าจะเป็นการวางยาชิงทรัพย์โดยแท็กซี่หรือเปล่า
อ๋อ ค่ะ
ตั้งสติได้ปุ๊บก็ไปที่สน.พระโขนงนะซึ่งก็ไปแจ้งความอ่ะกะว่าจะไปแจ้งความในจุดที่วินเนี่ยมาปลุกอยู่ในท้องที่สน.พระโขนงปรากฏเจ้าหน้าที่บอกว่าต้องไปแจ้งในจุดที่ทางคุณพี่เนี่ยเรียกเรียกแท็กซี่ขึ้นมา
ก็คือพื้นที่สน.ลุมพินีแต่
เออไปสิไป
เออ <laughs> ไปสิไปอ่ะไปแล้วพอไปถึงตำรวจก็บอกว่าต้องไปแจ้งในพื้นที่ที่เธอตื่นขึ้นมา
เออ อ่ะตำรวจเหมือน เออ เอามึนแล้วทีนี้
ตกตกลงตอนนี้ใครมึนละตำรวจโยนกันไปกันมาแล้วนะ
เพิ่ง เพิ่งสั่งเมามาเมื่อคืน
ดิฉันงง
มึนอีกทีนึงแล้วตอนนี้อ่ะเหมือนตำรวจโยนกันไปโยนกันมาใช่ไหม
อ้าว
มันจะยังไงดีล่ะคือถามว่าจะไปขอภาพจากกล้องวงจรปิดก็ไม่ได้เพราะว่าต้องใช้ใบแจ้งความจากเจ้าหน้าที่เป็นตัวตั้งก่อน
ใช่ อืม
เธอเองก็บอกตอนนี้ไม่รู้จะทำยังไงดีก็เลยมาร้องนี่เลย
ก็เลยต้องมานี่ไง ใช่ใช่นะคะซึ่งเบื้องต้นนายเอกภพเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดพาผู้เสียหายเข้าไปร้องทุกข์ที่สน.พระโขนงเพื่อให้ช่วยติดตามคดีด้วยความใกล้ชิดเลยเพราะว่าเป็นภัยของที่เขาเดินทางแล้วอันตรายไงเดินทางคนเดียวในยามค่ำคืนด้วยอะเนาะ
อืม
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ